สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาพวาดของเราให้กลายเป็นฝีมือ AI ครับ โดยใช้ ChatGPT โอ ก็มาเริ่มต้นกันเลย อันดับแรกเราก็มาที่ ChatGPT ก่อน ตรงนี้ถ้าใครไม่ใช่ ซี อี โอ ก็มาปรับตรงนี้นะครับ เลือกเป็น ซี อี โอ นี้ โอเค หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เตรียมรูปที่ที่จะเปลี่ยนเป็นฝีมือ AI ครับ อันนี้ก็มีรูปที่ผมวาดทิ้งไว้ โอเค ผมก็จะกดลงไปก่อนแล้วกัน อัปโหลดลงไป AI ก็อธิบายคร่าวๆมาครับ เป็นภาษาอังกฤษผมขอให้มันพิมพ์ไทยแล้วกันนะ ขอเป็นภาษาไทย ผมแค่อยากรู้ว่ามันอธิบายว่าอะไรเท่านั้นเอง มันก็บอกว่าเป็นภาพพ่อมดเผชิญหน้ากับมังกรขนาดใหญ่ในภูมิทัศน์ที่เป็นเขา โอเค ผมก็บอกเอิมนายช่วยเปลี่ยนภาพนี้ เอิมไม่สิ ต้องบอกว่าช่วยสร้างภาพนี้ ช่วยสร้างภาพนี้ ระบายภาพนี้ใหม่ ระบายสี ระบายสีให้เรียบร้อย แล้วก็เอิมภาพเป็นภาพเวกเตอร์ ภาพเวกเตอร์ ขนาดเอาเป็นเอิมหนึ่งเจ็ดเก้าสองคูณหนึ่งศูนย์สองสี่พิกเซล โอเค จากนั้นผมก็ enter AI ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างภาพครับแป๊บเดียวครับไม่ถึงนาที อันนี้ภาพที่ผมวาดนะ ดูกันอีกที จริงๆแล้วลำตัวมังกรไม่ค่อยสมดุล เนี่ยตรงหัวเนี่ยโอ้โห นี่ AI ก็สร้างออกมาครับ อลังการมาก มันก็บอกว่าภาพวาดเสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นภาพพ่อมดเผชิญหน้ามังกรที่ลอยอยู่เหนือภูเขา บรรยากาศเต็มไปด้วยพลังลึกลับผมใจสีสันสดใสน่าประทับใจ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเนี่ยก็บอกให้มันสร้างใหม่ได้นะ เออ ก็บอกว่าพิมพ์ไปแบบนี้ มันก็จะสร้างภาพอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ขอดูได้จนกว่าจะพอใจ แต่มันทำออกมาได้สวยงามจริงครับ <laughs> ว้าว อันนี้มันก็บอกว่าใช้สีสันบรรยากาศเต็มไปด้วยการผจญภัยครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆ ต่อไปผมจะลองภาพอีกภาพหนึ่งแล้วกัน ภาพที่ผมเตรียมไว้ ผมอยากรู้เป็นยังไง อ่า ผมก็จะใช้ข้อความเดิมเลย เอ่อ ช่วยสร้างภาพนี้ใหม่ ระบายสีเรียบร้อย ภาพเวกเตอร์ขนาด หนึ่งเจ็ดเก้าสองคูณหนึ่งศูนย์สองสี่ โอเค กด enter ในภาพนี้ก็จะเป็นภาพคนตัวจิ๋วครับ แล้วก็ถ่ายรูปพวกรองเท้า รองเท้ายักษ์ อืม มันก็วาดมาแบบนี้ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เลย ก็ไม่เป็นไร อ่า เห็นไหมครับขั้นตอน เราสามารถให้มันกำหนดสไตล์ได้นะครับ เอิมผมจะถามว่า เอิม นายวาดได้ กี่สไตล์ ลองถามมัน โอเค จริงๆแล้วมันมีสไตล์ญี่ปุ่นกับสไตล์อเมริกันด้วยนะครับ แต่เอิม ผมอยากได้ภาพมังกรสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ย ผมก็จะ copy แบบนี้แล้วกันนะ แบบนี้ แล้วก็เอิม ช่วยช่วยสร้างภาพนี้ใหม่ภาพมังกร ภาพมังกรกับพ่อมดแบบนี้ มังกร กับพ่อมด อันนี้ผมส่ง ไปครั้งแรก ระบายสีเรียบร้อยก็ได้ขนาดขอสไตล์ญี่ปุ่น ขอสไตล์ญี่ปุ่น โอเค ผมก็ เขียนเขียนใหม่ อธิบายให้ละเอียดขึ้น เรามาดูกันว่า AI จะสร้างภาพออกมายังไง อันนี้ก็สร้างออกมาเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแต่ไม่ได้ลงสี ก็ก็ถือว่าสวยงามมากๆ เออแต่ผมจะบอกว่า ยังไม่ได้ลงสีนี่ ว้าว ออกมางดงามมากเลยครับ เห็นไหม แค่นี้เอง วันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ